ตะระตะตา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 
ป่วนน้อง
ปัน ซานิเจอกัน
ตัวแทงตัวแทง
โอ้ยสู้เขาเอาชัยชนะกลับมาให้เรา
นี่เล่นละครเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ยเหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยเล่นเกมเหนื่อยกับทีมตัวเองเนี่ยเหนื่อยกับทีมตัวเองเนี่ย
เหนื่อยกับเพื่อนร่วมงาน
นี่คือเหมียวจอแก้วของคุณทั้งสองรู้แล้วกดพร้อมภาพมา
โอ้ยนี่
กดนะครับคุณซานิ
The Voice ค่ะ
โอ้โห
แค่นั้นใช่ไหม
ฮะอะไรแค่นั้น The Voice ค่ะ
ฮะ
The Voice Thailand Thailand
นี่มันไม่รู้ว่ามันอยู่ประเทศอะไรอ่ะ
ตอบ The Voice เปรูมั้งอะไรเนี่ย
ไม่มันมีแบบเด็กกับผู้ใหญ่ไง
แต่ถ้าเปิดมาเป็นเปรู
The Voice Thailand ค่ะ
ตอบว่า The Voice Thailand ครับกรรมการให้หรือไม่
พี่โจ้โจ้
ถูกต้อง ว้าว ตะกี้ถ้าคุณตอบแค่ The Voice เฉยๆผิดครับ
อ๋อ The Voice
เพราะว่าพวกเราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ประเทศอะไร ถ้าคุณไม่บอกเราเราจะไม่มีวันรู้เลย
ตกใจไม่หนูกำลังคิดว่าเอ๊ะคิสหรือ เปล่า
The Voice Kids หรือเปล่าใช่ไหมครับอ่ะเฉลยออกมา The Voice Thailand
เยอะ
พี่ปันเขารู้แล้วเมื่อกี้ครับ
พี่ปันรู้ป่ะ
เลย
รู้ค่ะ
รู้กำลังจะตอบแล้วแต่คนนี้กดไปก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นทางนี้ได้คะแนนไปก่อนนะครับข้อละ1คะแนนก่อนคู่ต่อไปครับคุณป๊อปคุณมิวสิกครับเจอกัน
เอ๊ะมันจะมีจังหวะขึ้นอยู่
กดได้เลยไหมครับ
มิวสิกเจอกับเลสิกมิวสิกเจอกับเลสิก
อันนี้เริ่มยากขึ้นมาแล้วถ้าพร้อมแล้วเหมียวจอแก้วของคุณทั้งสองคือภาพนี้ครับ
โอ้โห โอ้โห
อ้าวกดแต่ว่าไม่โดนครับเพราะเขามัวแต่มองความเท่ปุ่มนี้ลงไปก่อนสีแดงขึ้นตรงนี้ตอบได้ครับมิวสิก
ศึก12 ราศีค่ะ
ศึก12 ราศีใช่หรือเปล่า ถูกต้องคุณป๊อปคุณก็รู้ถูกไหมจริงคุณรู้คุณกดไม่โดนปุ่ม
ศึก12 ราศีใครก็รู้ครับ
อุ้ยสุดยอดสุดยอดนะครับเฉลยออกมาครับเอาแมวออกไปและเป็นใครนี่
อาจารย์ลิง
ชัดเจนมากๆนะครับผมฝั่งนี้ได้คะแนนเสมอกันแล้วนะคู่ต่อไปครับคุณจีจี้คุณออฟครับเชิญ
ออฟน้องรักเอ็งต้องสู้นะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น
เอ็งต้องทำให้ได้นะ
นี่ละครเรื่อง
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น
อ่ะพร้อมนะเหมียวจอแก้วของคุณทั้งสองคือภาพนี้อะไรเอ่ย
โอ้ยง่าย
กดแล้ว
สามแซ่บ
นี่เก่งมากสุดยอด
สามแซ่บใช่หรือเปล่าครับกรรมการรู้ป่ะรู้กดไม่ทันสามแซ่บได้คะแนนไปทางนู้นเฉลยออกมานี่และดูท่าดูท่าเอาละคราวนี้เขานำแล้วฮะอย่ายอมหัวหน้าทีมปะทะกันครับเชิญปรางคุณว่านเชิญ
สู้เขา
เหมียวจอแก้วของคุณทั้งสองคือภาพนี้ อะไรเอ่ย
ไปครับ
เฮ้ย
เชอปรางกดก่อนครับนี่คือ
The Navigator ค่ะ
Navigator ครับกรรมการว่าไง ใช่ Navigator ครับเฉลยออกมาครับ แมวข้างหลังนี้คือใคร
อ๋อพี่ติ๊ก
พี่ติ๊กนั่นเองครับผมเอาคะแนนไป
พี่ติ๊กเจษฎาแมว
เอาละปัญหาเกิดแล้วครับคุณผู้ชมครับ 2-2 คะแนนมันเสมอกัน ตัวจี๊ดต้องมาเจอกันคุณจะส่งใครก่อนคุณว่าน
คนที่ดูทีวีบ่อยสุดในทีมผมนะครับ
ครับ
ป๊อปปองกูลครับ
ป๊อปปองกูลคนนี้
ไปดูเห็นตอนไหนไปดูเห็นตอนไหน
พี่ดู
อะไร
ป๊อปปองกูลมาแล้วฝั่งนี้ส่งใครมาปะทะป๊อปปองกูล
ดูทีวีบ่อย
ที่สุด
โอ้โหมามือเหมือนกันเลยครับเชอปรางมาเลยครับเอาให้ได้ครับเอาให้ได้คุณเชอปรางเป็นคนที่ดูทีวีเยอะสุดในกลุ่มเหรอครับ
หนูนั่งดูกับที่บ้านค่ะ
เพราะฉะนั้นดูไล่ไปเรื่อยแทบจะจำหมดทุกอย่าง
คุณนั่งดูกับใครคะ
ฮะ
คุณนั่งดูกับใคร
บ้านดูนักมวยกับอะไรครับเนี่ยบ้านดูนักมวยกับอะไรครับเนี่ย
อันนี้ต้องขอบอกว่าไม่ง่าย พร้อม เหมียวจอแก้วของคุณทั้งสองคือภาพนี้ อะไรเอ่ย กดก่อน
ไปเลย
ต่อไปเลย
โลกดนตรี
นี่คือโลกดนตรี กรรมการใช่โลกดนตรีเปล่า
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่เห็นต้อง
ผิดได้ยังไงคุณจะตอบว่า
ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป .4
ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป .4 แค่นั้นนะ
ใช่
กรรมการถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป .4 ครับ ให้หรือเปล่า
เฮ้ยเขาจำได้ไงอ่ะทันเหรอทันดูอันนี้เหรอ
เหมือนจะเคยดูตอนเด็ก
อ๋อแล้วพี่ป๊อปเมื่อกี้ถ้าคุณงี่เง่าอย่าขึ้นป .2 ถ้าคุณงี่เง่าอย่าขึ้นป .2 มานี่
รายการนั้นคุณกลับไปครับ เฉลยออกมาครับนี่คืออะไรฮะ เอาแมวออกไปปุ๊บก็เป็นเด็กๆน้องๆนะครับที่มาปะทะกันนะครับถ้าคุณแน่อย่าแพ้เด็กป .4 นะครับผมผ่านไปแล้วอีกหนึ่งรายการ
จำถึงรายการ
และสุดท้ายตัวจี๊ดคู่สุดท้ายอย่าซ้ำเดิมครับส่งใคร
ๆอันก็
ปันมาแล้วครับส่งมาแล้ว
ถ้าเป็นน้องปันนะครับต้องเจอคนนี้ครับป๊อปปองศักดิ์
โอ้โหปันกับปองมาเจอกันครับ
ได้
พร้อม
ทำให้ได้นะ
กดครับเหมียวจอแก้วของคุณทั้งสองคือภาพนี้
ยอม
ไป
เฮ้ย
นี่แน่กดก่อนเลย
ไม่รู้เหรอเนี่ย
โอเค
ชื่อว่า
Tonight Show
Tonight Show ครับกรรมการครับ
อุ้ย
ไม่ใช่รายการ Tonight Show ครับปานตอบได้ครับ
เฮ้ยไม่หนูก็คิดว่า Tonight Show ค่ะ
เหรอแต่มันไม่ใช่ Tonight Show ครับ
ตะระตะตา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 
ป่วนน้อง
พี่ ตะตะตะ
ถ้าหมดเวลาปุ๊บผมจะมีหมดเวลา ผมมีคำใบ้พอผมเริ่มอ่านคำใบ้คุณกดได้เลยนะพร้อม เริ่ม ต้อยไตรภพนำเหล่า
ถ้าผิดอีก
มั่นใจขนาดนั้นเลย
ไปพูดใส่หน้าเขา
เธอพูดซิว่าคำตอบที่ถูกต้องคือ
Twilight Show
Twilight Show ครับ Twilight Show เป็นยังไงงงเลยงงเลยกรรมการกดถูกไปเลย ไม่ใช่ Twilight Show ด้วย
ยังไง ไม่คิดเรื่องนี้เลย
มีคล้ายๆ Tonight Show
Today Show
Today Show กรรมการว่าไงครับ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
รายการ Today Show
ไม่เดี๋ยวก่อนมึงจะเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนแค่ชื่อก็เปลี่ยนเวลาแค่นี้เหรอ
มึงไปพูดกับพี่ต่อยนู่น
เฉลยออกมาครับอันนี้นะฮะเอาแมวทั้งหมดออกไปครับและนี่คือ
Twilight
Today Show Tonight มันออกคืน Twilight เป็นรายการเก่า Today Show ปัจจุบันออกช่วงกลางวันแล้วก็เลย Today Show นั่นเองนะครับ
แหม่แล้วมั่นใจชอบความมั่นใจมากเลยซื้อที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้นะครับสาวหน้าใสของเจ้าโอตานำไปก่อน4-2
ยอมให้